สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเพจสอบตำรวจนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มาเฉลยข้อสอบที่ลงไปในเพจนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นที่จะเริ่มก็อยากฝากเพจสอบตำรวจนะครับ กดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป มาเริ่มกันเลยนะครับ โจทย์ให้มาว่าผลต่างของ 30% ของ 500 กับ 10% ของ 400 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ผลต่างของ 30% ของ 500 กับ 10% ของ 400 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันเลยครับ มาหาผลต่างมาหา 30% ของ 500 ว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ 30% ของ 500 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราหาได้ยังไง เราก็ตั้งโจทย์เลยครับ 30% เปอร์เซ็นต์คืออะไรครับ ก็ส่วนด้วย 100 นะครับ 30% นี่คือรูป 30% นะครับ ของ 500 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็มาหากันเลยนะครับ 100 เอ้ย 0 ตัด 0 ก็จะเหลือรูป 30 คูณ 5 เท่ากับ 3 5 เป็น 15 นะครับ 150 ก็จะได้เท่ากับผลต่าง เอ้ย โทษทีนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 30% ของ 500 เท่ากับ 150 นะครับ ต่อมา เรามาหา 10% ของ 400 10% ของ 400 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ 10% เหมือนเดิมครับ 10% แล้วก็ส่วนด้วย100นะครับ ของ 400 ของ 400 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เหมือนเดิมครับ แก้สมการครับ 0 ตัด 0 ก็จะเหลือ 10 คูณด้วย 4 ก็จะได้เท่ากับ 40 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 40 ก็จะได้ดังนี้ครับ 10% ของ 400 เท่ากับ 40 นะครับ พอได้แบบนี้เราทำอะไรครับ เราทำอะไร เราก็โจทย์ถามว่าอะไรครับ ผลต่างใช่ไหมครับ ผลต่าง เราก็ นำสองจำนวนนี้นำสองจำนวนนี้ มาลบกันครับ ก็จะได้ผลต่างว่ามันต่างกันเท่าไหร่นะครับ 150 ลบ 40 0 เหลือ 1 เหลือ 1 ข้อนี้ตอบ 110 นะครับ ข้อนี้ตอบ 110 คือข้อ 3 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดถูกใจกดติดตามอีกครั้งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป และท่านใดที่มีข้อติชมหรือข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ ในคลิปได้เลยนะครับ ผมจะนำความคิดเห็นทุกท่าน มาปรับปรุง แก้ไขในครั้งต่อไปขอบคุณครับ